ถ่าย
เฮ้สวัสดีพ่อ
<laughs> พอดีพอดีเอานี่บ่
เป็นตาเย็นสวยๆแท้
มายืนเตะเอาถ่ายบ่ หน้าหนาว
มาฮอดจอดเทิงและสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับพอกับพวกเราไปสู่ดนคนเก่าคนโกคนทางต่อ แต่เหมือนเดิมกันในเทียนประชุมท่านอยู่ในช่องประสุดน OFFiCIAL กะ
มันจะไก่แท้ ก็เต็มจออัญญา
บ่เต็มแม่พูดน้อยๆนึงสิเต็มมึงไหนสวัสดีพ่อ
กำลังมึงเขียนสาว
ได้ทำอะไรกิน
ลาบโลกเกาโอ้ยแมง
ลาบโลกเก่าอีกแล้ว
จ้า
โอ้ยตาแซ่บ เอาพี่น้องเด้อลาบโลกเก่า
ลาบโลกเก่าค่ะลาบโลกเก่า
ฝีมือเมนูลาบโลกเก่าพี่น้อง
โลกเก่าค่ะโลกเก่าโลก
เป็นเจ็บๆข้อแม่
เนี่ย
จะเป็นทอมซินบ่บัว
อย่าว่า
เฮ้ยอย่าไปเช็ดเด้มึงตื่นเบิด อุ้ยอันนี้กับเมนูหลากฤทธิ์คือกันบ่ โอ้ เมนูหลากเมนูหลาก เสร็จแล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องนอนเมยนอนเออแล้วเอาผัวกับเมียกันบ่เนี่ย
ร่างขาวดิ
หืม
เออเดี๋ยวให้ร้องปากเปล่า
เออ มื้อนี้เป็นตาฝนแทน หมู เอาเปลงให้น้ำหน่อยเด้อ ยันฝนตกว่ะยันบ่มีหมูอยู่ แม่ๆมานำ <coughs> โอ้ พัดดวงเข้าไปใส่โอ้ยตายแล้ว คือจังในหนังเนาะยางมากแล้วสิมาอันนี้เขานำเหยียบจู๊ดบัดนึง อุ้ย นิมนต์เจ้าค่ะมื้อนี้ได้ฉันเพลไปเนาะเจ้าค่ะ
บ่โยมเอ้ย อาตมามาฮอดหาธุดงค์มาแต่ระยองหุ่นคงมาฮอด
โอ้
โยมมาแต่ไสโยมวัดมาแต่ไส
โยมวัดมาตาน นี่ละหมอชิสองลองไหตาแดงรอแฟนดนเติมอ้าว
โยมวัดคงมาฮอดบ่
ครับ เด็ก ขอของขังในขาหน่อย
นี่ ขังหยังล่ะ
ของขังเนาะ
ขังหมูขังหมาขังแมว
ฮะ
มึงหาไปยัง กูเล่นบ่คือบ่เรื่องไหน
เออ เออ มันบ่ทันตื่นให้ได้บ่เอาไหมซะ
เออ
มาไป เออนี่มาแล้วบัดนี้ เออ
เตะแห้งโพด
นี่ล่ะมันได้กินโปรตีนเต็มๆนี่
ขี้ดินเขาตา ขี้ดินเขาตาไงงุบอยู่ เมื่อยเด้
บ่เคยได้ยินเพลงนั้นบ่
จั่งใดอะบาด
ไงง่อง
โอ้ย
เพิ่นอยากเบิ่งไกลๆเพิ่นว่า
มันอย่าไก่โพด ฟิลเตอร์อยู่บ่
รอยกิน <laughs> บ่ รุ่นนี้บ่มีฟิลเตอร์
แล้วก็บ่ถ่ายเจ้าของคันถ่ายเจ้าของแล้วใส่ฟิลเตอร์ว่าซั่น
สดได้สด อืม
คันถ่ายผู้อื่นน่ะ no filter no หยังโอ๊ย
อันนั้นเขาสิเอิ้นแกงติเนาะ บ่ไปกินลกเก้าบ่
แกง อยู่ไส
ลาบลกเก้า
โอ้ร้านโลเก่า
เออ แม่หนุ่ยว่าลาบลกเก้าบ่นะ
บ่ดอกมันจะเป็นร้านทางหน้าพุ่นล่ะค่ะ มื้อนี้เป็นฟีลอยากกินตามสั่งตามเอ่ย
อิหยัง
ราดหน้าเบาๆ
โอ้
ให้เพิ่นเฮ็ดร้อนๆแล้วก็ราดหน้ามัน
ราดลงไปเลยแม่นบ่
จะได้สะใจ
จักบาทราดหน้า
จักบ่รู้คือกันเลย
เอามื้อนี้สิเลี้ยงเอา
มี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกับข้าวของพี่วัดวันนี้นะคะโอ้พอแล้วค่ะพอแล้ว
60 ก็พอละราดหน้าหั้นน่ะ อืมคันบ่พอจั่งมาเบิกใหม่
โอเคค่ะโอ้ยเดี๋ยวข้อยก็เบิ่งอีกเบิ่งอีก
ฮะ
สุกี้ดิ
สุกี้จักบาท12โอ๊ย
20 บาท
มันแม่นบ่ล่ะบัดนี้
มาบ่ถูก
อันนี้อยากกินหยังนี่ โอ๊ย หน้ากล้องจั่งซี้ล่ะพี่น้องหลังกล้องก็เอาคืนกันคือเก่า
ขอบคุณค่ะ ไปคนเดียวค่ะ ไม่ใช่สิไม่ได้อยู่หลังกล้องเอ้า
<laughs>
ก็ที่ได้ขึ้นแต่กูผู้เดียวตัวสั่น
ไปกิน
เดี๋ยว โอเคขอบคุณพี่วัดค่ะโอ้ไปก็ด้วยค่ะ
นั่งอยู่นี่เอาคืนเด้ไปกินจ้าๆ
ขอบคุณพี่วัดค่ะ
<laughs> ให้กำลังใจกันไปซั้นล่ะพี่น้องครับ น้องๆบ่ค่อยได้ติป ฮัลโหล เอ้า <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใส่คือว่าเขามาปล้นเงินปล้นหยังเถอะเบิ่งกันนะ
อือฮึเขามาปล้นได้
เออ
ให้ไปผู้ละ60 บาทไปกินข้าวอีโตนเด็กน้อย
โอ้ยแม่ก็ไปตาลีตนคือกันปัดโธ่มันเป็นตาปล้นอยู่ตอนนี้
โอ้บ่มีดอกเอา
โอ้
แม่เอาไป20 บาทพอ
ยเอาขึ้นมาเด็กเอาขึ้นไปไว้แท้
ไปแล้ว
แบ่งสีเขียวพี่น้องเอ
เออ
้ ย เด็กน้อยเขาได้ผู้ละ60ผู้ละ80แม่ปีได้แบ่งสีเขียวจากลูกจากเต้าจากพระเอกวัดเบิ่งก่อนเลขไว้แต่ซื้อ
เออเอานั่น
อันรางวัลก่อนบ่ซื้อกินเด้อใบเนี่ยเก็บไว้แต่ซื้อเลข
<chuckles>
2624พะนะ
อืมจวดจ๊าดเลย
มวย24 28ลูกนี่
แหน่ตาแม่มาเฒ่าแท้28
หยุดเดี๋ยวนี้ถามว่า
แม่บ่ได้เฒ่าซื่อๆเดะหั้น
เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนี้
เฒ่า เฒ่า
เว้ากันดีบ่ได้เด้อนี่งานดีเด้อ
ไปไสบัดเนี่ย
ไว้กะสิหาย่างตัวศูนย์เนาะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน
เหลือแล้ว
เพิ่งมาฮอด
นี่เออแม่ก็เพิ่งมาหอดด้วยกัน
ย้านฝนตกห่ำย้านรถติดย้านบ่มีหม้องจอดก็เลยฟ้าวมาแต่วัน
แม่นเขาต้องเตรียมตัวเลยเว้นได้บ่ได้
แม่นเทียเวลา มาเที่ยหนึ่งเคยเข้างาน2 ทุ่ม
เออบ่ได้
ติดอยู่หม้องหั้นเป็นชั่วโมง
แม่ว่าตอนแรกว่าสิไปย่างเลาะอยู่อันอิหยังก็ของตึกแดงหันเลยบ่เลาะซ้ำ
อัน JJ Mall บ่
บรรยากาศ อืมเบิ่งบรรยากาศย่านว่ารถติดเอาบ่ทันก็เลยเฝ้า
เออ ตอนแรกว่าสิไปหาดูสัตว์เลี้ยงน่ารักโน่นนี่นั่นคือกัน
แล้วก็เลยเที่ยวก่อนไอ้เต่าเด้อ
เออแต่เลี้ยงได้เต่า
เออ
ว่าสิไปหาหมู่มันล่ะ
เออ
ก็เลยบ่
ค่ะ ย่างค่ะเพราะ8 นาทีไปค่ะ
พอแล้วเดะนี่เออ สร้างไปหายาให้มันครบ ท่านมา น้องไปธุระน้องไปซื้อของแม่ปอสวัสดีครับ ได้อะไรมาฝาก
ไม่มีค่ะ มีแต่เปย์เอาไหม
โอ้ย ตะดังกะปีแห้งแล้ว
เอา
ไปชูๆ Hello Universe เอามาขึ้นทำไม
สั่งแล้ว
สร้างเราเตี๋ย คันภาษาเอาเงินคืนเด้อ นี่แหละพี่น้องแล้วแล้วนะครับที่หมอชิด2ฝนไม่ตกนะครับปลอดโปร่งโล่งสบายมาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องกันยังว่ามาเด้อพี่น้อง จังแล้ว มาอยู่น้ำกันสันแต่มาหันกับเป็นปูนดีอยู่ถ้าฝนตก
เอาหมองนี้มันเป็นพุ่มพุ่มก็ปูน
ได้อยู่ดอกอันนี้มันตั้งหลัง
15 บาทครับอุ้ย
เอาแน่นั่น
15 บาทครับซื้อโฟมมาให้คุณแม่รุ่งนภา
โอ้สุพ่อเคล็ดลับของน้องโน้ตที่หน้าไม่เป็นสิวนะครับใช้โฟมตัวนี้นะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
เคล็ดลับของน้องโน้ต
ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ไม่ได้ทานะครับใช้ดื่มครับ
ได้ดื่มหักแล้วก็กัดเลยใช่ไหมนี่
แมนครับ
โอ้
บ่คือบ่คือ
เคล็ดลับเคล็ดลับพี่น้อง
เคล็ดลับแต่ไม่รับ
บ่คือบ่คืออย่าขับเถาะบ่คือ
เอ้า
ผิดกันแล้วบ่เนี่ย
เขาเป็นเกย์เป็นหยังคุณยายก็ได้เว่าไปทั่วไปที่
เออมี ก
ตีพอลุง
ม
อ้า
ี
ว่าเขาเป็นลุงเป็นอาวเป็นอาไป
มันก็แม่นความเพิ่นหั่นล่ะ
บ่ล่ะบ่แม่นครับ เดี๋ยวข้อยแต่งหน้าแล้วก็สิมาให้เบิ่ง
เออเอา
ว่าข้อยเป็นชะนีแท้
เออโอ้ย
ขอบคุณค่ะ
บ่ให้ได้จบอยู่บ่
จำ จบแล้วเอาบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย
ไปหอดหอยหันยังกลับมาจบตรงนี้
<laughs> เราไม่บอก
บ่แม่นคลิปที่สองแล้ว
ฉิบแล้วมันบ่มีหยังให้ถ่ายอยู่ทางหลังนั่นน่ะ
จักสิไปถ่ายหยังบัดนี้ มันบ่อยู่บ้านนอกเนาะมันบ่แม่นอยู่บ้านนอกเนาะ
เออเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหน้าหานะพี่น้องพอกันครับบ๊ายบาย
หน้าฮ้านเด้บัดนี้ สาม